ก็คุณเดือนเขาบอกว่ากดเนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ยตรงเฟืองอ่ะเข้าไปอ่ะ นั่นแหละแล้วก็เลื่อนขึ้นมาหน่อยนึง ก็เจอนะ เพิ่มผู้ดูแล เจออย่างคุณเดือนบอกกันเลยแต่ทำไมใส่ให้เออ น้องแบงค์ไม่ได้ พอลองอีกรอบนะขึ้นบอกว่า เออไม่สามารถอะไรอ่ะ อืมก็ลืมไว้ไว้เนาะ ไม่มีวิดีโอ ไม่มีวิดีโอ หนึ่งรายการอะไรนี่แหละ ปลาเพียบเลย เอามาให้น้องแบงค์ <laughs> ยังยังไม่โต ยังไม่โตน้องแบงค์ถ้าโตแล้ว โอเคตามนั้นแหละ เพิ่งจะ ทำสระใหม่ไงแต่ก่อนมันสระเล็ก ไม่ได้ตั้งใจทำสระไงช่างเอ่อผู้รับเหมาเขา เอาไมคโครไปจกดินเอาไปถมที่บ้านเนี่ยให้มันสูงขึ้นไง เขาเรียกว่าเสริมให้สูงขึ้นงั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นบ่อปลาเล็กๆอ่ะ ทีนี้ว่ามันบ่อน้อย เออ ก็เลยเอารถไมคโครมาจกให้ใหญ่ <laughs> ลึกนั่นเนี่ย สามสี่เมตรแล้วนะ แต่มันเป็นดินทรายมันพังบ้างแล้วล่ะถูกฝน แต่ที่เดิมน่ะคุณนาลีเข้าไปง่าย เนี่ยกดซ้ายมือเนี่ย ก็เข้าได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ แต่ว่ามีมี สองท่านละที่แนะนำอ่ะแต่แต่ไม่ละเอียดเหมือนคุณ คุณเดือนไง เออ คุณพี่เดือนน่ะเขาพูดละเอียด อธิบายเออ พอเข้าใจอยู่ แต่เมื่อกี้ไปเอาไม่ได้กดอะไร ตรงไหนบอกให้หน่อยเอ้า คุณนาลีไม่รู้เหรอ เอ้า ก็จิตภาก็ไม่รู้เนี่ยก็ทำตาม คุณพี่เดือนเขาแนะนำเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ออกจากบ้านมาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยจิตภาเคยเคยไปเอาอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไงเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนเอ่อ อีกรูปแบบหนึ่งที่เข้าไปเอาอ่ะ เนี่ยเป็นเดือนแล้วเนี่ยไปเอาไม่ได้อ่ะ ต้องไปแบบเอาไปเดิมๆอ่ะไม่ได้ เนี่ยมีพี่ทั้งสองท่านนี่แนะนำมาไว้กดตรงเฟืองตรงเฟืองเนี่ย ก็ลงน้องแบงค์ไปแล้วน้องแบงค์มาไม่มีประแจไง แต่ไม่สามารถติดให้ได้ว่าไม่มีวิดีโอหนึ่งรายการน่ะ โอ้ก็ใช่ที่น้องแบงค์ไม่ได้ทำช่อง <laughs> เออเออทำไมอย่างนั้นล่ะ ก็ที่ผ่านมานี่ก็ ก็น้องเอ็นอย่างเงี้ยก็ไม่มีไม่ได้ทำช่องนะ ที่เข้าไปเอาเดิมๆอ่ะก็ยังเข้าได้เนาะ หรือยังไง หรือไม่เข้าใจความหมายหรือยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือจิตภา อ่านโจทย์ไม่แตกเหรอ เนี่ย ไม่มีความรู้ก็อย่างนี้แหละเนาะ อาศัยเอ่อถาม พี่ๆที่เขาทำมาก่อนน่ะ บางท่านก็ไม่อยากบอกไม่รู้สาเหตุเนาะ ไม่อยากบอก บางท่านก็บอกแต่ไม่ละเอียด แต่คุณพี่ดีพี่เดือนเมื่อกี้ บอกละเอียดอยู่ สาเหตุที่จะบอก ที่จะถามกันได้คุยกันก็คือ คุณมนเขียน เขาพูดเรื่องเมื่อเช้าเนี่ยเนาะก็ เรื่องประแจ ว่ามาบ้านจิตภาเขาไม่ใส่ประแจให้ไม่ บ้านใหญ่ๆเขาก็ไม่อยากจะมาเออมีหน้าเราไปหา พี่เขาบ้านใหญ่ๆเขาก็ไม่อยากจะมาประมาณนี้หรือเปล่า เออไอ้นู่นไอ้นี่เขาก็พูดให้ฟังอยู่เนาะ เอ้าถ้าไปเอาได้ก็อยากให้มันไม่ได้ เออหวงอะไรเรื่องประแจเนาะ แต่สาเหตุน่ะ ก็เลยคุยกันประมาณนี้แหละ คือเลยเออคุณพี่เดือนเขาก็แนะนำมา แล้วมันมีอะไรที่ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะเนี่ย เนี่ยพอผ่านแล้วมีมีตรงเนี้ย มีเลขบวกแล้วก็มีไอ้เนี่ย ก็ไม่รู้เนี่ย อะไรฟีเจอร์ชัดปิดอยู่โอ้ก็ไม่รู้อีกเลย